สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ สำหรับผู้ฟังท่านใดนะคะที่ไม่ได้ทราบลัคนาหรือว่าไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวศุภเคราะห์และมีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีในแง่มุมของเสน่ห์ ในแง่มุมของการเงินการทอง ความรักความสัมพันธ์ และก็ยังส่งอิทธิพลในแง่มุมของการเงินด้วยค่ะ เมื่อดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะคะ ได้มาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ มาอยู่ที่ราศีธาตุดินค่ะ และดาวพระศุกร์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำ เมื่อดาวธาตุน้ำมาสถิตอยู่ที่ราศีธาตุดินก็ถือว่าถูกธาตุค่ะ ส่งผลส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีในด้านบวกอย่างแน่นอน แต่ดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกันในครั้งนี้ โคจรมาได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะ ซึ่งคำว่านิจก็หมายถึงอ่อนแรงอ่อนกำลังตกต่ำ ดาวพระศุกร์มาอยู่ในจุดนี้ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระราหูด้วย ทางโหราศาสตร์ก็จะเรียกว่าดาวศุกร์ต้องราหู อาจจะต้องพึงระมัดระวังในแง่มุมของความโลภ ความโกรธ ความหลงเอาไว้สักหน่อยนะคะ เรามาฟังกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระศุกร์ที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศี ย้ายออกจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันย์ ที่ต้องเรียกว่าเป็นวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของชาวลัคนาราศีธนู ก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ ดาวพระศุกร์ที่สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นั้น ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่อริดาวคู่ศัตรูไม่ถูกกัน เมื่อทำมุมเล็งกันย่อมมีกระแสทำให้ชาวลัคนาราศีธนูเกิดความอึดอัดใจ เกิดความกังวลใจไม่สบายใจค่ะหรืออาจจะมีเกณฑ์ล่าช้าติดขัดเกี่ยวกับด้านการงาน มีเกณฑ์ล่าช้าติดขัดเกี่ยวกับด้านการเงิน หมุนเงินไม่ทัน เคลียร์งานไม่ทัน กลายเป็นว่าเกิดเป็นดินพอกหางหมูในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นไปได้นะคะ และชาวลัคนาราศีธนูคะ หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วย ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวคุณหรือผู้ที่คุณรัก อาจจะเป็นญาติพี่น้อง เป็นคนสนิทนะคะ เป็นเพื่อนที่สนิทกัน หรือเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูก็ไม่ควรที่จะประมาท ไม่ควรที่จะชะล่าใจค่ะ ในระยะที่ผ่านมานะคะ ที่ดาวพระเสาร์เล็งกันกับดาวพระศุกร์ ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวพระเสาร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ เมื่อทำมุมเล็งกันแบบนี้นะคะ โอกาสที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินมากขึ้นมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ บางคนก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะ เป็นเสาหลักของครอบครัว เมื่อมีปัญหาทางการเงินใดเกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัว คุณเองก็ต้องรับผิดชอบต้องดูแลค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนู มีเกณฑ์ติดขัดเกี่ยวกับด้านการเงิน หรืออาจจะมีความกังวลบางอย่างเกี่ยวกับเงินเงินทองทองผลประโยชน์ รายรับรายได้เลยทีเดียวค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนับว่าเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนเต็มตรงนี้นะคะ ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรย้ายออกจากราศีสิงห์ ออกจากการเล็งกันของดาวพระเสาร์และได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ค่ะ มาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตา ก็เป็นช่วงจังหวะที่จะส่งเสริมผลประโยชน์ดีๆให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากนะคะ ดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ค่ะเมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนดีๆอย่างเรือนกัมมะ ก็ย่อมส่งเสริมทางด้านการงานให้กับชาวลัคนาราศีธนู ให้มีการเปลี่ยนแปลง ให้มีข่าวดี ให้มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับด้านการงานการเรียนการศึกษาเข้ามา แม้ว่าดาวพระศุกร์จะโคจรเป็นนิจได้กำลังที่อ่อนแรง ได้ตำแหน่งที่ต่ำต้อยแบบนี้นะคะ แต่ชาวลัคนาราศีธนูสมัยก็มองว่ายังมีโอกาสดีๆและเรื่องราวดีๆก่อเกิดแก่ด้านการงานต่อคุณเป็นอย่างมากสำหรับชาวธนูท่านใดที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะนี้ เป็นช่วงที่คุณจะมีงานมากขึ้นค่ะ มีคนป้อนงานให้คุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจคุณ มอบโปรเจกต์สำคัญสำคัญให้กับคุณทำ มีความโดดเด่นมากขึ้นในสายงานที่คุณทำนะคะเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างลูกน้องบริวารต่างก็เกื้อกูล ชาวลัคนาราศีธนูคะ ในช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะทำอะไรนอกกรอบ คิดนอกกรอบ อยากจะริเริ่มอะไรใหม่ๆ ก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียวค่ะ เพราะดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวลาภะ โคจรมาเอื้อประโยชน์อยู่ในเรือนกัมมะ คุณจะได้รับผลตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี การค้าการขายก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางและลงตัวนะคะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการจะเริ่มสังเกตได้ชัดค่ะ ว่าการค้าขายจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เงินสะพัดมากขึ้น อะไรที่คุณคาดหวังอยากจะให้มันเป็น อยากจะให้มันได้ มันก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นที่จะได้ตามความคาดหวังของคุณค่ะ แต่ก็ไม่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีธนูหวังในสิ่งที่มันเกินจริงจนเกินไป เพราะกำลังของดาวพระศุกร์ที่โคจรมาเอื้อประโยชน์ในเรือนกัมมะนี้ เป็นกำลังที่ต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแรงนะคะ เพราะได้ตำแหน่งที่เป็นนิจชาวลัคนาราศีธนู จากที่คุณเคยคาดหวังว่าคุณจะต้องได้รับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไม่ถึงนั้นค่ะ มันอาจจะได้มาสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ต้องเผื่อใจตรงนี้เอาไว้ด้วย และถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการเงินการทองค่ะ เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ และสัญลักษณ์ของดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง ความรัก ความสุขอยู่แล้วนะคะ เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดี ก็จะเป็นช่วงที่การเงินของชาวลัคนาราศีธนู จะเริ่มเห็นทิศทาง จะเริ่มเห็นสัญญาณค่ะ ว่าหลายสิ่งหลายอย่าง คุณจะสามารถจัดการได้ ไม่ได้หมายความว่าเงินจะเข้ามาจำนวนมากนะคะ เพราะดาวยังอ่อนแรงอ่อนกำลังอยู่ แต่จะเริ่มมีสัญญาณดีๆในการหมุนเงินในการจัดการการเงิน อะไรที่เคยติดขัดนะคะ ก็จะเห็นทางออกทางแก้ มีคนยื่นมือเข้ามาช่วย บางทีการเจรจาขอผ่อนผันการเลื่อนการจ่ายต่างๆ มันก็จะส่งผลทำให้คุณมีความคล่องตัวได้อย่างเช่น หากคุณต้องจ่ายค่าเช่าบ้านในช่วงนี้นะคะ แต่ยังไม่มียังไม่เพียงพอที่จะจ่าย สามารถที่จะคุยเจรจาขอผ่อนผันกับเจ้าของบ้านออกไปก่อนได้ ขอยืดระยะเวลาการจ่ายอีกไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ หากคุณนะคะได้ลงทุนอะไรไป ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทางด้านกำลังเงินกำลังแรง ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับผลกำไรตอบแทนกลับมา มีลุ้นที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตจากการลงทุนลงแรงของคุณไปค่ะ ความพยายามความตั้งใจของชาวลัคนาราศีธนูจะเห็นผลสำเร็จในระยะนี้ อะไรที่คุณคิดอะไรที่คุณอยากจะลงมือทำก็ขอให้คุณรีบทำนะคะ คิดแล้วก็อยากจะให้รีบลงมือทำเลย จังหวะของดวงดาวกำลังเอื้อประโยชน์ดีๆให้กับตัวคุณค่ะ อีกประการหนึ่งคือดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะนี้ ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระราหู ในทางโหราศาสตร์นะคะ ก็จะมองว่าดาวพระศุกร์และดาวพระราหูถือเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความลุ่มหลงมัวเมาค่ะ เกี่ยวข้องกับกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมี คุณจะอยากได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ อยากมีในสิ่งที่คุณไม่เคยมี อยากเป็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเป็น ซึ่งความโลภหรือความต้องการตรงนี้มันอาจจะมาครอบงำจิตใจของชาวลัคนาราศีธนู ให้มีความต้องการมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณก็ต้องพึงระมัดระวังความรู้สึกและอารมณ์ของตัวคุณในจุดนี้ให้ดีค่ะ สมัยก็เกรงว่าคุณอาจจะยอมแลกในการทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร ทำในสิ่งที่ผิดศีลผิดจริยธรรม เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่คุณต้องการ และประการต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสี การถูกติฉินนินทา การโดนแทงข้างหลัง การถูกหลอกถูกโกง เพราะดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมาค่ะ เป็นดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับกิเลสตัณหา ยังไว้ใจมากไม่ได้นะคะ เมื่อเล็งมายังดาวเจ้าเรือนลาภะ นอกจากจะส่งผลในด้านลาภผลผลประโยชน์ต่างๆนานาให้แก่ตัวคุณแล้ว ก็ยังอาจจะส่งผลทำให้คุณต้องเสียผลประโยชน์ เสียเงินเสียทองด้วยเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์เล็งกันกับดาวพระราหู ก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อเจ้าชะตาเพียงอย่างเดียว ในแง่มุมที่ดีก็มีมากมายหลายประการค่ะ ประการแรกเลยนั่นก็คือเรื่องของเสน่ห์ จะเป็นช่วงที่เจ้าชะตานั้นมีเสน่ห์ค่ะ ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดี ดึงดูดผู้คนในการที่จะเข้ามาหาคุณพบปะพูดคุยเจรจา ดึงดูดให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา และการดึงดูดตรงนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงเรื่องความรักความใคร่เพียงอย่างเดียว ยังหมายถึงในแง่มุมของการงานและการเงินด้วย ชาวลัคนาราศีธนูพยายามใช้ประโยชน์จากดาวพระศุกร์และดาวพระราหูให้เกิดความหมายสูงสุดนะคะการพูดการเจรจาต้องเป็นไปอย่างมีมารยาท ถูกกาลเทศะ และรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ก็จะส่งผลทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่พบเห็น ได้เมตตาได้เอ็นดูคุณมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีธนูจะขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะได้รับผลตอบแทนกลับมาเป็นอย่างดี และในจังหวะที่ดาวพระศุกร์เล็งกันกับดาวพระราหูนี้ เหมาะในแง่มุมของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่ะหากชาวธนูชื่นชอบในแง่มุมของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ลองนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวาร ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับญาติสนิทมิตรสหาย คนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูค่ะ หรือไม่เช่นนั้นนะคะ คุณก็อาจจะได้โชคจากการเดินทาง ได้โชคจากทางไกลทางต่างประเทศเป็นต้นค่ะ หากชาวลัคนาราศีธนูทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบ และวางแผนทุกอย่างด้วยความละเอียดแล้วเมื่อมีอุปสรรคปัญหาใดๆเข้ามากล้ำกรายคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณจะมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถในการจัดการอย่างแน่นอน เพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เข้มแข็ง ชาวธนูที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณคิดดีทำดีประพฤติดี เพื่อเป็นการส่งเสริมสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นต่อตัวคุณนะคะท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ อยากจะให้คุณพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆ จากดาวพระศุกร์เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ